เซอร์จิมพูดแล้ว อนาคตกรีนวูดเป็นยังไง ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ฟุตบอลไดเรกขอเสนอ เซอร์จิมพูดแล้ว อนาคตกรีนวูดเป็นยังไง เซอร์จิม แรดคลิฟฟ์กับการเปิดเผยอนาคตของเมสัน กรีนวูดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเงื่อนไขของวงการฟุตบอลที่ไม่เคยหยุดนิ่ง บทบาทของผู้เล่นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภายในสนามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชีวิตนอกสนาม และการตัดสินใจที่มีผลต่ออนาคตของพวกเขาด้วย หนึ่งในเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสถานการณ์เหล่านี้ คือสถานการณ์ปัจจุบันของเมสัน กรีนวูด นักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กลายเป็นหัวข้อร้อนแรง และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ในคลิปนี้ เราจะพาทุกคนไปฟังข้อสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของเมสัน กรีนวูดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการเปิดเผยล่าสุดจากเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของสโมสร หัวข้อที่คุณจะได้รู้จากคลิปนี้รวมถึง 1. ความเห็นล่าสุดจากเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์เกี่ยวกับสถานการณ์ของเมสัน กรีนวูดและอนาคตของเขากับสโมสร 2. การตอบสนองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อสถานการณ์และการประเมินผลกระทบต่อทีมและแฟนบอล 3. ความท้าทายในการจัดการกับปัญหานอกสนาม และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาของนักฟุตบอลทั้งในและนอกสนาม 4. การพิจารณาความสำคัญของหลักจรรยาบรรณและความรับผิดชอบในการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นและสโมสร คลิปนี้จะไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องราวของเมสัน กรีนวูดเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของการตัดสินใจในวงการฟุตบอล และการจัดการกับสถานการณ์ที่ท้าทาย การเปิดเผยนี้จะช่วยให้เราได้เห็นภาพรวมของการจัดการภายในสโมสร และแนวทางที่พวกเขาเลือกใช้เพื่อรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้น เมสัน กรีนวูด ดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาแล้ว หลังจากมีความเห็นจากเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ตามรายงานล่าสุด เมสัน กรีนวูด ปัจจุบันถูกยืมตัวไปเล่นที่ลาลีกากับทีมเกตาเฟ่ หลังจากการสอบสวนภายในของยูไนเต็ดสรุปว่าเขาจะออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยความยินยอมร่วมกัน เมสัน กรีนวูด วัย 22 ปี ถูกยูไนเต็ดระงับในเดือนมกราคม 2022 หลังจากถูกจับกุมฐานสงสัยว่าข่มขืนและทำร้ายร่างกาย เขาถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืน การประพฤติตนควบคุมและบังคับบัญชา และการทำร้ายร่างกายอย่างร้ายแรง แต่ข้อหาเหล่านี้ถูกยกเลิกในเดือนกุมภาพันธ์ ตามคำชี้แจงของ CPS ระบุว่าการถอนตัวของพยานหลักและข้อมูลใหม่ที่ปรากฏขึ้นหมายความว่าไม่มีโอกาสในการฟ้องร้องอีกต่อไป หลังจากการสอบสวนภายในของตัวเอง ซึ่งสรุปในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ยูไนเต็ดได้สำรวจช่องทางต่างๆ เพื่อย้ายเมสัน กรีนวูดออกไป ในวันสุดท้ายของการย้ายทีม เขาได้เซ็นสัญญายืมตัวไปเกตาเฟ่จนถึงสิ้นฤดูกาล สัญญาของเมสัน กรีนวูดกับยูไนเต็ดหมดอายุในฤดูร้อนปี 2025 หมายความว่าเขาจะเข้าสู่ 12 เดือนสุดท้ายของสัญญา เมื่อตลาดซื้อขายฤดูร้อนเปิดขึ้น เซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ให้สัมภาษณ์กับ The Athletic เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ระบุว่าสโมสรจะตัดสินใจใหม่เกี่ยวกับอนาคตของเมสัน กรีนวูดหลังจากที่อินีออสได้เข้ามาดูแลการดำเนินงานด้านฟุตบอลของยูไนเต็ด เขากล่าวว่าเขาเป็นนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดังนั้นเราจึงเป็นผู้รับผิดชอบด้านฟุตบอล คำตอบคือ ใช่ เราต้องตัดสินใจ มันชัดเจนว่าเราต้องตัดสินใจ ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆ เขาอยู่ในสถานะยืมตัว แต่เขาไม่ใช่คนเดียว เรามีนักฟุตบอลหนึ่งหรือสองคนที่เราต้องจัดการและต้องตัดสินใจ เราจะทำเช่นนั้น กระบวนการจะเป็นทำความเข้าใจข้อเท็จจริง ไม่ใช่ความโด่งดัง และพยายามตัดสินใจอย่างเป็นธรรมบนพื้นฐานของค่านิยม ซึ่งคือพื้นฐาน เขาเป็นคนดีหรือไม่ และตอบว่า เขาสามารถเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างจริงใจ และเราจะสบายใจกับมันหรือไม่ และแฟนๆ จะสบายใจกับมันหรือไม่ แรดคลิฟยังกล่าวเพิ่มเติมว่า หลักการเป็นสิ่งสำคัญ ในอนาคตเราจะมีปัญหาอื่นๆ เกิดขึ้น คุณกำลังจัดการกับคนหนุ่มสาวที่ไม่ได้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดเสมอไป พวกเขามีเงินมากมาย และบางครั้งไม่ได้รับคำแนะนำที่ควรจะเป็น สิ่งที่เราต้องทำเมื่อเผชิญกับปัญหาเช่นนี้ คือทำความเข้าใจผลกระทบจริงๆ ไม่ใช่ความโด่งดัง จากนั้นเราต้องตัดสินใจอย่างเป็นธรรมในแง่ของค่านิยมของสโมสร นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำและนั่นคือวิธีที่เราจะจัดการกับมัน เมื่อถูกถามว่าเมสัน กรีนวูดมีโอกาสที่จะกลับมามีอนาคตที่ยูไนเต็ดได้หรือไม่ เขาตอบว่าทั้งหมดที่ผมสามารถทำได้คือพูดถึงหลักการของวิธีที่เราจะจัดการกับการตัดสินใจเช่นนี้ ว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่เหมาะสมหรือไม่ เขาเป็นคนดีหรือไม่ รายงานจากเดอะซันอ้างว่าหากเมสัน กรีนวูดได้รับอนุญาตให้กลับมาที่ยูไนเต็ด เขาจะเลือกที่จะอยู่กับสโมสรมากกว่าที่จะย้ายไปที่อื่น สโมสรอื่นๆ เช่นบาร์เซโลนา แอตเลติโก มาดริด และเรอัลมาดริด ถูกลิงก์กับการย้ายทีมของเขาในซัมเมอร์นี้ เมสัน กรีนวูดได้ทำประตูไป 5 ประตูและแอสซิสต์อีก 5 ประตูในการลงเล่น 21 เกมลาลีกาสำหรับเกตาเฟ่ในฤดูกาลนี้ การตัดสินใจและอนาคตของเมสัน กรีนวูดที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกฟุตบอล หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และการเข้ามาของเจ้าของร่วมใหม่ของสโมสรเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ การกลับมาของเขายังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง และจะเป็นตัวอย่างของการจัดการกับนักฟุตบอลในสถานการณ์ที่ซับซ้อนในอนาคต การกลับมาของเมสัน กรีนวูดยังคงเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการฟุตบอล และการตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเขา สโมสรอื่นๆ เช่นบาร์เซโลนา แอตเลติโก มาดริด และเรอัลมาดริด ยังคงให้ความสนใจและจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ในการสัมภาษณ์ล่าสุดเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ได้กล่าวว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามีหลักการในการตัดสินใจที่เป็นธรรมและโปร่งใส เราจะพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าทุกการตัดสินใจสอดคล้องกับค่านิยมของสโมสร คำพูดนี้ชี้ให้เห็นถึงความตั้งใจของสโมสรในการจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมีความรับผิดชอบ แฟนๆ และผู้ติดตามวงการฟุตบอลต่างรอคอยการตัดสินใจของสโมสรเกี่ยวกับอนาคตของเมสัน กรีนวูด ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การจัดการกับเรื่องนี้จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการใช้หลักการและค่านิยมในการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับนักฟุตบอลและสโมสร การตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเมสัน กรีนวูดไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในการปฏิบัติตามหลักค่านิยมและความยุติธรรมเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงการประเมินความสามารถและพฤติกรรมนอกสนามของนักเตะด้วย การประเมินนี้ไม่เพียงพิจารณาจากผลงานในสนาม แต่ยังรวมถึงความเป็นไปได้ในการฟื้นฟูภาพลักษณ์และการกลับมาเป็นสมาชิกของทีมที่มีคุณธรรมและความเป็นมืออาชีพ สโมสรที่สนใจในการคว้าตัวเมสัน กรีนวูด เช่น บาร์เซโลนา แอตเลติโก มาดริด และเรอัลมาดริด ต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการรับนักเตะที่มีประวัติความเป็นมาที่ซับซ้อนนี้เข้าสู่ทีม การตัดสินใจของพวกเขาจะขึ้นอยู่กับการประเมินว่าผลงานในสนาม และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และวัฒนธรรมของสโมสร สามารถชดเชยปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้หรือไม่ ในท้ายที่สุด การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและความสนใจจากสโมสรอื่นๆ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเมสัน กรีนวูดในวงการฟุตบอล การจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมีความรับผิดชอบและเป็นธรรมจะส่งผลต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแสดงให้เห็นถึงการนำค่านิยมของสโมสรมาใช้ในการตัดสินใจที่สำคัญ การจัดการกับสถานการณ์ของเมสัน กรีนวูดถือเป็นทดสอบความเป็นมืออาชีพและความยืดหยุ่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าทุกสโมสรต้องการนักเตะที่มีความสามารถสูงในทีมของตน แต่การตัดสินใจนำเมสัน กรีนวูด กลับมาหรือไม่นั้นต้องอาศัยการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทั้งในด้านผลงานและพฤติกรรมนอกสนาม คำวิจารณ์มีมากมายเกี่ยวกับวิธีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการกับเรื่องนี้ บางคนเห็นว่าสโมสรควรให้โอกาสที่ 2 กับนักเตะที่มีความสามารถสูง ในขณะที่คนอื่น มองว่าการตัดสินใจควรอิงตามค่านิยมของสโมสรและความรับผิดชอบต่อสังคม การนำเมสัน กรีนวูด กลับมาอาจเป็นการเสี่ยงที่จะทำลายภาพลักษณ์ของสโมสรหากไม่มีการดูแลและควบคุมอย่างเหมาะสม สิ่งที่สำคัญคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรอื่นๆ ต้องนำหลักเกณฑ์ความเป็นมืออาชีพและความรับผิดชอบต่อสังคมมาใช้ในทุกการตัดสินใจ การประเมินความเสี่ยงและผลกระทบต่อทั้งสโมสรและฟุตบอลโดยรวมจะเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจทุกขั้นตอนถูกนำไปดำเนินการด้วยความรอบคอบและเป็นธรรม สะท้อนถึงค่านิยมและความรับผิดชอบของสโมสร ในขณะที่ข่าวลือปัจจุบันยังคงหมุนวนเกี่ยวกับอนาคตของเมสัน กรีนวูดทั้งในและนอกสนาม คำถามที่สำคัญคือเกี่ยวกับวิธีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำเสนอตัวเองในฐานะองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ข่าวลือเกี่ยวกับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆ เช่น บาร์เซโลนา แอตเลติโก มาดริด และเรอัลมาดริด ไม่เพียงแต่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการจัดการกับประเด็นด้านจริยธรรมและความเป็นมืออาชีพ การตัดสินใจของยูไนเต็ดจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของสโมสร ขณะเดียวกันก็ต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการฟื้นฟูอาชีพของนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์ ความท้าทายคือการหาจุดสมดุลระหว่างการให้โอกาสที่ 2 กับการรักษามาตรฐานและค่านิยมของสโมสร ในบริบทนี้ ข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของกรีนวูดไม่เพียงแต่สะท้อนถึงสถานะปัจจุบันของเขาในตลาดการย้ายทีมเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความท้าทายที่สโมสรฟุตบอลต้องเผชิญในการนำหลักจรรยาบรรณและความรับผิดชอบมาปรับใช้กับการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับนักเตะ อย่างไรก็ตาม การจัดการกับเรื่องนี้อย่างรอบคอบและโปร่งใสสามารถช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและสนับสนุนจากแฟนๆ และชุมชนฟุตบอลโดยรวมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การตัดสินใจครั้งนี้อาจกลายเป็นโมเมนตัมสำคัญที่แสดงถึงการยึดมั่นในค่านิยมของสโมสร และความมุ่งมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเมสัน กรีนวูด อาจนำมาเปรียบเทียบกับกรณีของหลุยส์ ซัวเรสที่ลิเวอร์พูล เมื่อเขาเผชิญกับปัญหานอกสนามและคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขา ลิเวอร์พูลตัดสินใจสนับสนุนนักเตะของตน พวกเขาให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูภาพลักษณ์และการปรับปรุงพฤติกรรม ซึ่งส่งผลให้ซัวเรสกลับมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขาก่อนย้ายไปบาร์เซโลนา ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าการจัดการกับสถานการณ์ที่ท้าทายอย่างมีความรับผิดชอบและมุ่งมั่นสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นบวกได้ สำหรับยูไนเต็ด การตัดสินใจเกี่ยวกับกรีนวูดจะต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงศักยภาพในการฟื้นฟูภาพลักษณ์และการปรับปรุงพฤติกรรมของเขา การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องค่านิยมของสโมสรเท่านั้น แต่ยังช่วยให้สโมสรแสดงความมุ่งมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการพัฒนาทั้งในและนอกสนาม ในท้ายที่สุด การตัดสินใจนี้จะสะท้อนถึงวิธีที่ยูไนเต็ดต้องการจัดการกับความท้าทาย และใช้โอกาสเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เป็นบวกสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับกรณีเมสัน กรีนวูดจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าสโมสรฟุตบอลสามารถจัดการกับประเด็นที่ซับซ้อนได้อย่างไร ในขณะที่การให้โอกาสที่ 2 เป็นสิ่งที่สำคัญในหลาย ๆ กรณี การตัดสินใจดังกล่าวต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ คำถามสำคัญคือว่าสโมสรสามารถรับประกันได้ หรือไม่ว่ากรีนวูดจะปรับปรุงพฤติกรรม และตอบสนองต่อความคาดหวังของสโมสรในฐานะนักฟุตบอล และสมาชิกของสังคม ความเห็นส่วนตัวคือการกลับมาของกรีนวูดควรขึ้นอยู่กับการประเมินที่โปร่งใส และเป็นธรรมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการพิจารณาถึงผลประโยชน์ระยะยาวของนักเตะและสโมสร นอกจากนี้สโมสรควรใช้เหตุการณ์นี้เป็นโอกาสในการสร้างความตระหนัก และฝึกอบรมเกี่ยวกับประเด็นจริยธรรม และความรับผิดชอบในหมู่นักเตะและสตาฟ ในท้ายที่สุด การจัดการกับกรณีของกรีนวูดไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการส่งสารถึงชุมชนฟุตบอลและสังคมว่าสโมสรมีความมุ่งมั่นอย่างจริงจังต่อการรักษามาตรฐานของความเป็นมืออาชีพ ความยุติธรรม และความรับผิดชอบ การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเมสัน กรีนวูดนั้นเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสในการแสดงออกถึงค่านิยมของสโมสร และวิธีที่พวกเขาตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ จะเป็นตัวกำหนดภาพลักษณ์ของพวกเขาในอนาคต ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร สิ่งสำคัญคือการจัดการกับเรื่องนี้ด้วยความรับผิดชอบ ความโปร่งใส และความยุติธรรม ซึ่งจะไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อนักเตะและสโมสรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชุมชนฟุตบอลและสังคมโดยรวม เพื่อนๆ ทุกคนคิดว่าอย่างไรกับสถานการณ์นี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับวิธีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการกับเรื่องนี้ และคุณคิดว่าสโมสรควรจะทำอย่างไรกับเมสัน กรีนวูด เราอยากจะได้ยินความคิดเห็นและมุมมองของทุกคน อย่าลังเลที่จะแชร์ความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ เรามาสร้างพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับการพูดคุยและแลกเปลี่ยนมุมมองให้กับทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ